คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเป็นคนที่ไม่อยากจะไปไหนมาไหน แล้วคนเขาบอกว่าคุณเป็นคนเฉยๆใช่ไหมเออคุณอยากจะไปไหนมาไหน แล้วมีคนแบบว่าอุ้ยตายละทำไมตัวหอมจังใช่ไหมนี่ฮะผมแนะนำให้คุณอย่าได้พลาดนะครับนะฮะวันนี้เราจะพูดถึงน้ำหอมนะฮะชื่อดังใน TikTok กันเขาชื่อว่า Janua นะครับเราเชิญเจ้าของมาพูดคุยกัน เพราะว่าดังเหลือเกินขายดีมากๆ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยแกร่งนะฮะคุณเอื้อย ซี อี โอ จาก Janua สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ สวัส่ดีค่ะ
ดังมากตอนนี้
ใช่ค่ะ
เห็นบอกใน TikTok ขายดีมากเลยใช่ไหมคะ
ขายดีมากๆเลยค่ะตอนนี้
หอมมากด้วย
อ๋อ
ใช้นิดเดียวก็หอมแล้ว
ที่สุด ใช่ค่ะ
แล้วกลิ่นเยอะเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
เล่าที่มาที่ไปให้เราฟังหน่อยครับ
คือคือคือไอ้ค่ะ เป็นคนที่ชอบความสวยความงามอยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่าถ้าเราจะ complete look ก่อนออกจากบ้าน
อืม
เราจะต้องมีน้ำหอม ฉีดน้ำหอมก่อนเพื่อเพิ่มความมั่นใจ
อืม
ค่ะ
คือตัวเองอะมีน้ำหอมตั้งแต่ราคาหลักร้อย หลักพัน
ครับ
หลักหมื่น แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำน้ำหอมแบรนด์ไทยที่เป็นคุณภาพดี
ครับ
ราคาเอื้อมถึง เราก็เลยแบบ
เออ
อืม
ตั้งใจให้ทาง perfumer ค่ะ ชาวฝรั่งเศสว่า blend กลิ่นน้ำหอมให้เราหน่อยได้ไหม เอาน้ำหอมที่เป็นเอกลักษณ์
อืม ครับ
ฉีดแล้วรู้สึกว่าแบบให้ความติดทนที่นาน
เออ
แล้วก็เป็นกลิ่นที่ไม่ฉุนไม่เวียนหัว ไม่ทำลายคนรอบข้าง
ค่ะ
เราขอแบบ
อ่า
อืม
นี้เลยใช่ค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะบ้านเราอากาศร้อนเวลาฉีดน้ำหอมก็จะต้องเป็นกลิ่นที่เหมาะสมกลิ่นสดชื่นอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
คะ
ต้องเป็นกลิ่นที่คือเราให้ทาง perfumer ค่ะ บอกว่า
อืม
เอ่อทำการสำรวจให้หน่อยได้ไหมว่าคนไทยชอบน้ำหอมประมาณไหน
อื
อ
ม
จริงๆที่ชอบเลยก็คือจะเป็น
า
Fruity Floral เป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายทำความเข้าใจกับกลิ่นได้ง่ายกลิ่นไม่
ครับ
niche เกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา
ออกแนวผลไม้หน่อยๆ
ใช่ผลไม้ดอกไม้ powdery แบบกลิ่นแป้งเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ
คือเอา เอาว่าเวลาได้กลิ่นปุ๊บอยากจะดมอีกอ่ะ
อ๋อแล้ว
ใช่มันเป็น
เออ
เนี่ยพี่ก๊อฟแล้วเยอะมากนะที่วาง
เยอะมาก
ใช่
อยู่บนโต๊ะตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ เป็นทั้งหมดถ้าคอลเลกชันเดิมที่ขายประจำอยู่แล้วจะมีทั้งหมด ห้า กลิ่นนี้เลย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สองกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ออกใหม่ล่าสุด
อ่า
แล้วก็ผู้ชายก็มีนะคะพี่ก๊อฟนี่เลยของผู้ชายสามกลิ่น
ตรงนี้นะตรงนี้ของผู้ชายนะแต่เอา
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
จริงนะผู้ชายส่วนหนึ่งโดยเฉพาะผมผมชอบกลิ่นผู้หญิง
อ
อ่า
เออเพราะนั้นก็คือใช้ได้หมดแหละ
า
อ่า
ใช้ได้หมดใช่ๆ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผู้หญิงบางคนก็ฉีดกลิ่นผู้ชาย
เออเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
จริงๆ
สลับ
ใช่
จริงๆ
กัน
ใช่
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวเราซื้อคนละขวดแล้วสลับกันใช้
สลับกันใช้เนาะ
ยืม
ได้
<laughs> ได้ได้
ใช้ยืมใช้ไหนเล่าให้เราฟังหน่อยฮะมีกลิ่นอะไรบ้างครับ
ๆได้ๆ
ได้ค่ะ คือจริงๆอ่ะจะบอกว่าตอนนี้ถ้าเป็นกลิ่นที่ขายดีเลย จะเป็นตัว Bonnie Bow เป็นกลิ่นที่อินฟลูเอนเซอร์รีวิวเยอะมาก แล้วก็รีวิวใน
ครับ
TikTok
อืม
แล้วก็รีวิวใน
อ๋อ
Twitter เป็นหมื่นๆรียอดการมองเห็นเป็นแบบสิบสิบล้านวิว
เหรอ โอ้โ
อ่า
ใช่
ฮ
ครับ
กลิ่นนี้เลยค่ะ ขายดีมาก Bonnie Bow
อ่าอันนั้นนะอ่า
ค่ะ
ใช่
ต่อมานะฮะ
ต่อมานะคะ ถ้าใครที่อยากได้ลุคแบบเซ็กซี่ดู เปรี้ยวๆ ดูสาวมั่นแนะนำเป็น
อ่าอ่าอ่า
Sexy on the Beach คืออันนี้เป็นแบบแป้งแป้ง powdery
อ๋อครับ
ถ้าเป็น Sexy on the Beach อะแบบ อันนี้จะเป็นเหมาะสำหรับฉีดเที่ยวกลางคืนได้
อ๋
อ่า
ได้ลุคสาวมั่นทันสมัย
อ ต้องคนนั้นเลยคนนั้น
อ๋อ
ใช่
เลยคนนั้นเลยผู้หญิงคนนั้นเลย
เดี๋ยว มีกลิ่นกลางวันกลิ่นกลางคืน
ลอง เดี๋ยวให้ลองดมได้นะคะ
พี่มิวลองมาลองลอง
เออ
ได้
ฉีด
สายเที่ยวกลางคืนคุณต้องฉีดให้เขาเลย
นี่ค่ะ
อ่า
คือหัวสเปรย์ฟุ้งมาก
เออ ครับ
อุ้ยหอมพี่ก๊อฟหอมจริงอ่ะให้ให้พี่
หอมนะ
ใช่ใช่พี่ก๊อฟลองดม
ก๊อฟด้วยพี่ก๊อฟหอมจริงๆอ่ะอาจจะได้
ฮะผมลองกินอื่นผมลองกินอื่น
อ๋อได้ได้ได้
เดี๋ยวกลิ่นมัน
จะได้ไม่เหมือน
ได้ได้
ตีกัน
กันใช่ไหม
ได้ได้เลย
เออผมขออันอันนั้นมาที่ฮิตอ่ะ
ได้เลยค่ะ
เออ
คือเป็นกลิ่น
เออ
เออหอมหอม
ที่
ฮะ
ดมแล้วอยากดมอีก
ได้ได้ได้
ไอ้คุณเอ้ย
นี่
อ่า
พี่มิวขอด้วยได้ป่ะอิจฉาพี่ก๊อฟ
ค่ะ
เนี่ยคุณนะผมยังไม่ทันได้ดมเลยนะคุณมิ้วนะ
ได้เลยค่ะ มิวอิจฉาพี่ก๊อฟอยากได้กลิ่นขายดี
คุณเป็นคนอย่างนี้นะ
อุ้ยหอม
เฮ้ย
หอม
นี่แหละ
ติดทนด้วย
เอาจริงนะนี่ที่ผมบอกกลิ่นอย่างนี้แหละที่ผมชอบ
จริง จริงหอมหอม
ผมเออผมใช้แบบนี้ เฮ้ย
หอมใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยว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 เวลาหมดเรามัวแต่ชมว่าหอม
โทษโทษนะ ไม่ ขอขอนิดเดียวขอนิดเดียว
ค่ะได้ได้
คือผมจะบอกว่ากลิ่นนะคือหอมแบบสู้พวกแบรนด์ดังๆได้เลยนะ
ถูกใช่
ที่แบบแพงๆอ่ะ
ใช่
เฮ้ยอันนี้แหละ
คุณเอ้ยราคาเป็นยังไงอะราคาแพงไหมอะ
คือราคาปกติ สองร้อยเก้าสิบ บาท
ฮะ
ใช่ แพ็กเกจจิ้งแบบนี้นะคะลองดูแพ็ก้เกจ
เอ ยเอาจริงๆ
สองร้อย ใช่ค่ะ สองร้อยเก้าสิบ บาทนี่
เฮ้ย
เพราะว่าเราตั้งใจว่าอยากให้เป็นน้ำหอมคนไทยที่ราคาจับต้องได้คุณภาพเลิศ
โอ้โห
อืม
ครับเออเลิศ
ใช่ค่ะ
ลดจริง
เลิศจริง
เลิศเลิศจริงเออเออ
ลดจริง โปรโมชั่นโปรโมชั่น
โปรโมชั่นวันนี้นะคะ
ครับ
คือโปรโมชั่นเฉพาะรายการนี้เลยเอ้ยให้
ครับ
หนึ่งร้อยท่านเท่านั้น
แซ่บทูเดย์นะฮะ
ปกติเนี่ยหนึ่งร้อย สองร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
วันนี้นะคะ ให้โปรสองขวด สามร้อยห้าสิบ บาท ตกเฉลี่ยขวดละ
อืม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ให้เลยนี่เลยนะคะ
เอ้ยเอ้ยทางนี้เอ้ยเอามาแจกก็ได้นะ
อ๋อ
นี่คุณขายแบบเอากำไรตรงไหนเนี่ย
ไม่เคยจัดโปรนี้ที่ไหนใช่ค่ะ ไม่เคยจัดโปรนี้ที่ไหน
อ๋
เฮ้ยสุดยอด
เลยในรายการนี้เท่านั้น
อ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยสายเท่านั้นใช่ไหม
เออ
หนึ่งร้อยสายเท่านั้นค่ะ
คะ อ่า
แอดไลน์ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
แอดแจนยัว G G A N U
J ฮะ
เจ
A อ่ะ
J A N
J A N U A ค่ะใช่
ครับผม
หรือว่าใครไม่ทันแคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ
อ่า ความจริงคุณผู้ชมนะยกมือถือขึ้นมานะครับแล้วก็กดไปที่กล้องนะฮะแล้วคุณก็ส่องมาที่หน้าจอเลยนะฮะตรง คิว อาร์ code คิว อาร์ code มันจะเด้งขึ้นไปคุณก็กดไปที่ลิงก์นั่นแหละ
อืม
ใช่ใช่
นะฮะยังไงก็กดเข้ามาแล้วก็คือถ้าจะทักเข้ามาก็ถือว่าจองสิทธิ์แล้วก่อนนะ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออจองสิทธิ์ไว้ก่อน
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ได้
ย้ำเบอร์โทรศัพท์นิดนึงดีไหมคะ
ได้ได้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด สอง สองห้าสาม
ครับ
ห้าสามเก้าห้า ค่ะ โทรตอนนี้ได้เลย
อ่า
ถ้าโทรไม่ติดนะคะ แนะนำว่าให้ add ไลน์ไว้ดีกว่า
อื
เออ
ได้สิทธิ์แน่นอนแน่นอนค่ะ
ม
เออสุดยอดไหนรีวิวเป็นยังไงบ้างฮะที่เขารีวิวกันมา
ค่ะ
รีวิวกันมาใช่ไหมคะ รีวิวเยอะมากๆ เดี๋ยวดูรีวิวที่หน้าจอได้เลย
ได้
อ๋อเหรอเห
คือรีวิว
เลย
รอไหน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 
ในทวิตเตอร์รีวิวใน TikTok แล้วก็มีน้องๆอินฟลูเอนเซอร์นำไปรีวิวบอกต่อให้
ครับ
แล้วที่สำคัญนะคะ มียูทูบเบอร์ดัง
จ้า
ที่เขาชื่นชอบน้ำหอมเราหยิบน้ำหอมเราไปรีวิวโดยไม่มีสปอนเซอร์
อืม อ่
อ๋อ
ใช่ มันเลยเกิดการซื้อขายมันคือปีนี้เข้า
า
ครับ
ปีที่สามแล้ว
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม packaging ก็สวยนะคะ
สวยมากใช่ตั้งใจมาก
packaging สวยมากไม่ใช่แค่กลิ่นหอมอย่างเดียว packaging สวยด้วย
ใช่
ถึงบอกไงขายได้ยังไงราคานี้
หอมมากเป็นกลิ่นที่มีแต่คนบอกว่า
อืม
ฉีดไปไหนมีแต่คนทัก ฉีดไปหาผู้คือผู้เหลียว
เออ
ผู้ติดใจ
อุ้ยฉีดไปหาผู้
ใช่ ใช่ค่ะ
พี่มิวจะได้กลิ่นไหนกลับบ้านดีคะ
โทษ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 ระหว่างที่คุณพูดแล้วคุณมิวคุณจะเหน็บผมทำไมฮะ
ก็จะฉีดไปหาผู้ไง
คือบางทีคุณอาจจะลืมว่าคุณแต่งงานแล้วหรือเปล่า
ก็ผู้ชายที่บ้านไง
อ๋อ
เออ
ฉีดไปหาสามีไ
เออเอ
ใช่
ง
อ
ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยแล้วมีกลิ่นใหม่ขอพูดถึงกลิ่นใหม่ด้วยนิดนึงได้
ครับ
ได้ค่ะกลิ่นใหม่เป็นกลิ่นเซ็กซี่มาตินี่แล้วก็
ไหม
Charming Bell ค่ะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นคอลเลกชันหนังสือที่ออกล่าสุดเลย คือเราทำ packaging ออกมาให้ดูเหมือนเป็น
อุ้ยแพ็กเกจจิ้งน่ารัก
ไหนไหนไหน
หนังสือ นี่เลยค่ะ
ว้าว เปิดไปถึงข้างในกล้องเนี่ยนี่โอ้โห
นี่ นี่ คือสองกลิ่นนะคะ ที่บอกว่าโปรสองขวดขึ้นไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ
บาท คละได้ทุกกลิ่นเลย
เลือกอันไหนก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ่
เลือกอันไหนก็ได้
อ่ะงั้น
า
คละทุกกลิ่นได้เลย
ขอโปรอีกทีนึง
ขอโปรอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะตอนนี้นะคะ
ครับ
ปกติเนี่ยสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ซื้อ สอง ขวดเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ครับ
คละกลิ่นชายหญิงได้เต็มที่ให้ หนึ่งร้อย สายแรกเท่านั้นค่ะทุกคน
อ่ารอช้าอยู่ใหญ่นะฮะ โทรไปเลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า สาม ห้า สาม เก้า ห้า
ใช่ค่ะ
เออ นี่แหละอย่ารอช้านะ หรือ ไลน์ แอดอะไรฮะ ไลน์ แอด
แอดแจนยัวค่ะ
อ่า เจเอ
เจเอเอ็น
เอ็น
ยู เอ ค่ะ
ค่ะ
ครับผม โอ้โห สุดยอดคุ้มจริงๆ
อ่า สัก
ผมบอกเลย
ค่ะ
นี่คือน้ำหอมแบรนด์ไทย
ใช
ที่ราคาคนไทยเห็นแล้วอยากจะยิ้มใส่
่ อื
มัน
อืม
ม
ถูกอ่ะ
ถูกแล้วก็สวย
ถูกแล้วหอมทนนานอ่ะ
ใช่ค่ะ
ซื้อใช้เองหรือว่าให้เป็นของขวัญก็ได
เออ
ก็ได้เพราะแพ็กเกจจิ้งคือขอให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
้อืม
ครับ
เลิศมากใช่ค่ะ
เออ
สิบสายสุดท้ายแล้วค่ะคุณเอื้อย
เอารีบโทรสิจ๊ะ
ว้ายเหรอคะ โอเค
เอาเร็วๆนะฮะ
อ่า
ย้ำอีกครั้งฮะศูนย์ แปด สอง ครับ สอง ห้า สาม ห้า สาม เก้า ห้า นะฮะ ผมอยากจะฉีดทุกกลิ่นเลย แต่ไม่ไหว กลัวกลัวจะมึน
<laughs>
อ่ะขอบคุณมากๆนะครับคุณเอื้อย
ค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่
ขอบ
อ่าเดี๋ยวพัก
ะ
คุณครับ
กันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมา ZAAB TODAY กันต่อค่ะ